ใครที่เจอหูฟังฟังเสียงเท้าไม่ชัด อยากเปิดปิดเสียงคนในเกมก็เสียเวลา แล้วก็ไมค์เนี่ยยังเกะกะสายตาตอนเล่นเกมแถมมีเสียงรบกวนเข้ามาอีก แต่ในหูฟังรุ่นนี้จะมาจบทุกปัญหาเพราะสเปคที่จัดเต็มมาให้กับเราเกมเมอร์ไปรับชมความน่าใช้ของน้องในคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เฟสมีหูฟังมาป้ายยาอีกแล้วเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาใหม่จากทาง ROG เลยกับรุ่น ROG Fusion II 500 ค่ะ ก่อนไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟสด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องน้องกันค่ะ รุ่นนี้น้องหายหน้าหายตาไปเกือบ 3 ปีได้นะคะ ก็อัปเกรดมาใหม่เนาะแต่กล่องก็การดีไซน์จะเป็นโทน ROG เลยค่ะดำแดง แถมตัวนี้เนี่ยยังมีการรองรับหลายรูปแบบด้วยนะคะ น่าสนใจมากส่วนสเปคด้านหลังกล่องเนี่ยโชว์แบบจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ เราไปแกะน้องด้านในกันดีกว่า เปิดกล่องมาแล้วก็จะเจอกับโฟมนะคะแบรนด์นี้เขาขยันใส่โฟมมาก ต้องเปิดอีกชั้นถึงจะเจอน้องหูฟังนั่นเองค่ะ ดูหรูดูแพงอีกแล้วคุณพี่ ในเรื่องของการดีไซน์เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะคะ วางน้องไว้ก่อน ส่วนด้านล่างเนี่ยยังมีของอย่างอื่นอีกนะคะ อย่างแรกจะเป็นสายการเชื่อมต่อค่ะ เขาให้มาถึง 2 สายเลย สายแรกจะเป็นแบบสายถักค่ะ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ 3.5 ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะจะรองรับ device ได้หลายรูปแบบเลยค่ะ ส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็น USB Type C ทั้ง 2 ฝั่งเช่นเดียวกันสายเป็นแบบสายถักเนาะเผื่อใครอยากใช้อุปกรณ์ที่รองรับ Type C นั่นเองค่ะ และเขายังมีกล่องเล็กๆอันนี้ด้วย ด้านในอย่างแรกเปิดมาก็จะเป็นตัวฟองน้ำนะคะ ที่เอาไว้เปลี่ยน ตัวนี้จะเป็นแบบผ้าค่ะ แล้วแต่คนอยากใช้เลยเปลี่ยนได้ ส่วนของในอย่างอื่น ตัวนี้จะมีอะแดปเตอร์แปลงนะคะ จาก Type C เป็น USB Type A เผื่อใครอยากเอาไปเสียบคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ สุดท้ายปิดด้วยใบคู่มือเนาะ ใครอยากแวะอ่านก็ลอง pause อ่านดูกันได้สำหรับของในกล่องก็จะมีวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การดีไซน์แล้วก็สเปคกันค่ะ น้องหายหน้าหายตาไปเกือบ 3 ปี ก็มีการอัปเกรดมาพอสมควรนะ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนละกันค่ะ น้อง body จะเป็นสีดำ มีการตัดกับสีเงินเบาๆ ในด้านของวัสดุเนี่ย body ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นพลาสติกค่ะ แต่ก็อาจจะมีแซมพวกอลูมิเนียมมาบ้างตรงตัวของโครงสร้างนะคะสำหรับขนาดเนี่ยในวิดีโอหลายๆคนอาจจะตัดสินว่าเฮ้ย body มันดูเล็กๆหรือเปล่าสำหรับเฟสพอใส่จริงๆมันก็โอเคเลยค่ะ ขนาดใหญ่ด้วย น้ำหนักตอนใส่เนี่ยอาจจะพอมีอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับโอ้ยทนไม่ได้หรือว่าใส่นานๆแล้วมีปัญหา แต่ส่วนใหญ่การใช้หูฟังที่ดีเนี่ยก็ไม่ควรจะใส่นานเกินไปนะคะ ไม่งั้นก็คงร้อนเหงื่อแตกกันพักๆๆเลย เรามาเริ่มเจาะลึกกันทีละส่วนค่ะ ส่วนที่คาดด้านบนเนี่ยด้านในเฟซคิดว่าน่าจะเป็นแกนอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยหนังบวกฟองน้ำเอาไว้คาดตรงบริเวณศีรษะ แถมยังมีการใส่กิมมิคเล็กๆมาด้วยค่ะ ตรงส่วนของการปรับยืดหดหูฟัง ถ้าเรายืดจนสุดเนี่ยจะมีคำว่า ROG โชว์ไว้ด้วยแบบนี้นะคะ เท่มาก ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดการดีไซน์พอสมควรเลยค่ะ เรามาต่อกันที่โซนครอบหูนะคะ อันนี้ทาง ROG ออกแบบมาเป็นทรงที่ยืดหยุ่นต่อการใช้งานมาก น้องสามารถหมุนอะไรต่างๆ ไว้รองตรงบ่าก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดอยากพักตอนเราไม่ได้ใส่แล้ว รวมไปถึงการรองรับสรีระร่างกายที่แตกต่างออกไปของแต่ละคนอีกด้วย มาเจาะลึกกันที่การดีไซน์รอบๆค่ะ จะเห็นได้ว่ามีไฟ RGB ที่เยอะมากขึ้น เป็นแถบมากขึ้น แถมมีลูกเล่นไฟให้ปรับได้ในโปรแกรมด้วยนะ ตรงนี้ก็จะถือว่าอัปเกรดมาจากรุ่น 1 พอสมควรเลยค่ะ เรื่องของการดีไซน์ไฟตรงนี้ ถัดมาอีกนิดนึงด้านหลังนะคะ เขาจะมีโซนให้ปรับอะไรแบบเยอะมากๆ ปุ่มนั่นปุ่มนี่ยังกับยานอวกาศ เดี๋ยวเรามาลองไล่ๆไปทีละฝั่งค่ะ ด้านซ้ายส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ จะมีทั้งพอร์ตที่เป็น Type C แล้วก็แบบ 3.5 ตรงนี้ก็จะอ้างอิงกับสายที่เขาแถมมาให้ในกล่องเลยค่ะ ใครสะดวกเสียบใช้งานแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะ ทั้ง 2 พอร์ตนี้ ขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะมีการปรับเสียง volume ของตัวหูฟังค่ะ จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง ถ้ากดลงไปเนี่ยจะเป็นการใช้งานเสียงแบบ 7.1 ด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีเปิดปิดไมค์ด้วยค่ะ อยู่บริเวณด้านซ้ายเอาไว้ปรับเนาะ มาดูที่โซนฝั่งขวากันบ้าง จะมีให้ปรับอยู่ 2 อันด้วยกันนะคะ ตรงนี้จะมีการเลือกใช้ระหว่างอุปกรณ์ที่เป็นพวกแบบ PC และเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแบบคอนโซลค่ะ สามารถเลือกปรับได้ตรงนี้ และปุ่มที่เป็นไฮไลท์ที่เขาอัปเกรดเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วย น้องคือ Game Chat Volume Control นะคะ จะเลือกปรับการใช้งานได้ถึง 3 โหมด ใครอยากเน้นฟังเรื่องเสียงที่เพื่อนพูดกันในเกม หรือว่าจะเป็นเสียงในเกม หรือจะให้ balance เนี่ย เราสามารถปรับผ่านตัวนี้ได้เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปใน setting ของเกมนั้นๆเลย บอกเลยว่าการใช้งานจริงคือดีมากๆ ขอแอบพาไปดูด้านของไมโครโฟนกันบ้างค่ะ ROG เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเป็น ROG AI Beamforming เป็นไมโครโฟนที่มาพร้อมกับการตัดเสียงรบกวนนะคะ AI Noise Cancelling เนี่ยช่วยให้การสื่อสารที่ดีมากขึ้น ถามว่าน้องอยู่ตรงไหน น้องอยู่ตรงตัวหูฟังเลยทุกคน จะเป็นจุดๆอยู่ตรงข้างหน้าหูฟังเนี่ย บอกเลยว่าตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ย บางครั้งไมค์แยกเนี่ยก็เกะกะสายตามากๆค่ะ ถึงเราจะต้องมาคอยโยกนู่นนี่นั่น ตัวนี้เขาติดมาให้ในนี้ แค่พูดน้องก็รับเสียงให้แล้ว เลิศมาก มาส่องสเปคใน ear cup กันบ้างค่ะ ear pad ที่เขาติดมาให้เลยเนี่ยจะใช้วัสดุเป็นหนังนะคะ ด้านในก็จะเป็นฟองน้ำนิ่มๆ ไม่ได้บีบหูมาก ถ้าเกิดใครไม่ชอบหนังรู้สึกว่าร้อนเกินไปเนี่ย จะเปลี่ยนไปใช้ ear pad แบบผ้าที่เขาแถมมาให้ในกล่องก็ได้ค่ะ แต่น้องก็อาจจะอมเหงื่อแล้วก็อมฝุ่นสักนิดนึง ส่วนด้านในถ้าเรามองเข้าไปดีๆเนี่ย เขาจะมีการซ่อนโลโก้ ROG ไว้เบาๆด้วยนะคะ น่ารักมากสำหรับสเปคด้านในอย่างจัดเต็มค่ะ driver หูฟังเนี่ยมีขนาดที่ 50 มิล ระบบเสียงเขาจะใช้เป็น Virtual 7.1 นะคะ Surround พร้อมกับ Hi-Fi Chip ESS 9280 อันนี้เป็นชิปที่อัปเกรดมาจากรุ่นเก่าแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ ใช้เล่นเกมฟังเพลงคุยกับเพื่อนก็คือสบายเรียกว่าเทพเลยด้วยซ้ำสำหรับสเปคประมาณนี้นะคะ หลังจากการทดลองใช้มาหลายอาทิตย์เนี่ย อย่างแรกที่เฟซติดใจเลยก็คือจะเป็นทรงของน้องค่ะ ตอนแรกนึกว่าเฮ้ยมันจะบีบหัวหรือเปล่าดูแบบเล็กๆ แต่จริงๆมันออกแนวกระชับมากกว่านะคะ ยิ่งเปิดใช้ระบบเสียง 7.1 พร้อมกับต่อ sound card ที่เป็นตัว ROG Tone QI เนี่ย บอกเลยว่าเล่นเกมฟินมาก เสมือนจังแรดกำลังยิงระเบิดอยู่ตรงข้างหูเลยค่ะ ในด้านการใช้หูฟังตัวนี้ฟังเพลงก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่เฟซมองว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับสายเล่นเกมมากกว่าเน้นฟังเพลงเนาะ และอีกส่วนหนึ่งที่ชอบจะเป็น Game Chat Volume Control ค่ะ ที่ควบคุมผ่านตัวหูฟังได้มันแบบมันแก๋วมันปัง เกมเมอร์น่าจะเคยเจอปัญหาที่แบบเพื่อนในทีมพูดมากอะกว่าเราจะเข้าไปเซตนั่นนี่ก็คงจะเสียเวลาเกินไป อันนี้คือเขามีให้ปรับได้เลยผ่านตัวหูฟัง ถ้าอยากฟังเสียงเกมเนี่ยก็ปรับเน้นไปที่เสียงเกม อยากฟังเสียงเพื่อนก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เฟซขอเสริมเรื่องการใช้งานสักหน่อยนะคะ ใครที่อยากเน้นใช้งานนานๆเฟซแนะนำให้ปิดไฟ RGB ค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดเรื่องของความร้อนของไฟที่อยู่ในแผงด้านในเนาะ ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น และในส่วนของการใช้งาน EarPad เนี่ยแบบหนังก็อาจจะมีเรื่องของความร้อนบ้างนะคะ แต่น้องก็ยังช่วยตัดเรื่องของเสียงเก็บเสียงให้เราโฟกัสกับเกมได้มากกว่า ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูค่ะ
ใน part นี้ก็จะมา test เสียงไมโครโฟนให้ดูกันค่ะสำหรับ ASUS ROG หูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน น้องจะไม่มีไมค์ต่อแยกนะคะ คือตัวไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ตรงตัวหูฟังอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราลองมาดูว่า noise cancelling ที่เขาใส่มาให้เนี่ยจะเป็นประมาณไหนเนาะ ตรงนี้เพชรก็จะลองกดคีย์บอร์ดไปด้วยนะคะ แล้วก็พูดไปด้วย จริงๆในตัวโปรแกรมของ Armoury Crate เนี่ยยังปรับพวกเสียงอะไรต่างๆได้อีกเยอะนะคะ แต่ว่าลอง test ให้ดูว่าเสียบผ่านตัวหูฟังโดยตรงเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเอาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวเผื่อเสียงรบกวนไม่ค่อยได้ยินนี่ก็จะตัดเสียงไปประมาณนี้นะคะ
โดยรวมเฟซมองว่าเสียงก็ไม่ได้แย่มากขนาดแบบทนไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้มีไมค์ที่ยื่นออกมารับตรงหน้าเราอย่างนี้ จะช่วยให้เรื่องตอนเราเล่นเกมเนี่ยสะดวกมากขึ้น มันไม่มีอะไรมาเกะกะสายตานะคะ เราสามารถพูดคุยได้เลย
เสียงไมโครโฟนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดู part ในส่วนของโปรแกรมกันต่อเลย
โดยโปรแกรมที่ใช้ปรับแต่งหูฟังจะใช้เป็นโปรแกรม Armoury Crate ของทาง ROG เลยค่ะ ถ้าอัปเกรดอะไรเรียบร้อยแล้วเราสามารถกดเข้ามาที่ Setting หูฟังได้เลยนะ ตรงนี้เราสามารถดึงโปรไฟล์ที่เคยใช้ในหูฟังเก่ามาได้ค่ะ หรืออยากจะ Export อะไรต่างๆ เซตได้ตรงนี้ ในแท็บ Audio จะเป็นการปรับเรื่องเสียงของตัวหูฟังล้วนๆเลยเพื่อขอเริ่มที่ Device Setting นะคะ จริงๆใน part นี้เนี่ยเราสามารถปรับที่ตัวหูฟังได้แล้ว แต่จะมีแค่บางส่วนเนี่ยต้องเข้ามาเซตในโปรแกรมนั่นเองค่ะ และในส่วนของ Sound Optimization จะเป็นการเลือกรูปแบบเสียงที่เราต้องการนะคะ อันนี้เฟซก็ไม่ได้รู้เรื่องเยอะขนาดนั้นสักเท่าไหร่เนาะต้องขออภัยด้วย แต่มีอะไรให้ปรับเยอะมากๆค่ะ ถ้าใครเป็นสายแบบโมหูฟัง burn หูฟังไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะชอบกัน ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะคะ ลองตัดสินใจกันดู ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Reverb Equalizer การปรับย่านเสียงต่างๆ มีเยอะมากรวมไปถึง Virtual Surround ด้วยนะคะ ตรงแถบล่างๆก็จะมีเรื่องการ boost ค่าต่างๆค่ะ รวมไปถึงการ setting ไมโครโฟนตรงนี้เฟสขอติดไว้ก่อนนะคะ จะได้ไป test กันแบบจังหนัก และแถบที่รู้เรื่องที่สุดในชีวิตค่ะ นั่นก็คือแถบ Lighting ก็จะเป็นการปรับโหมดไฟนะคะ จะมีปรับทั้งหมด 6 โหมดด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมี Aura Sync จะอิงตามเมนบอร์ดอะไรต่างๆ ก็ถือว่ามีลูกเล่นพอสมควรค่ะ และแถบสุดท้ายเกี่ยวกับ Firmware Update จะเป็นการอัปเดตอุปกรณ์ให้เข้ากับระบบปฏิบัติการที่เรากำลังใช้อยู่นั่นเองค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงไมค์ที่เฟซติดเอาไว้ตอนก่อนหน้านี้เนาะในด้านของไมโครโฟนนะคะจะมีให้ปรับเยอะมากๆ ก็จะมีพวก Noise Gate ถ้าเราจะเปิดก็ได้ โดยรอบๆตัวจริงๆเฟซเนี่ยก็จะไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรมาก มันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้จะมีในส่วนของ Perfect Voice ค่ะ เสียงก็จะออกเป็นประมาณนี้ down ลงมาเหลือ 10% นี่ก็จะเป็นเสียง 10%นะคะสำหรับ Perfect Voice รวมไปถึง AI Noise Cancelling ด้วยนะคะ แบบบริเวณรอบๆตัวเนี่ยมีเสียงรบกวนเยอะมากๆ เราก็สามารถกำหนดได้ว่าอยากให้ตัดเยอะน้อยแค่ไหน นี่ก็จะปรับ low mid แล้วก็ high นะคะ ต่ำกลางสูง อย่างนี้ก็จะเป็นส่วนของไมโครโฟนนั่นเองค่ะสำหรับตัวโปรแกรม ROG Fusion 2 500 ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกคน
มาที่ค่าตัวของน้องกันบ้างนะคะสำหรับ ROG Fusion II 500 ตัวนี้เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,800 บาทค่ะ หากมีการจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฟซจะแปะวาร์ปไปให้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะคะเผื่อใครแอบชอบในคลิปด้วยสำหรับ ROG Throne QI ที่เป็นตัวแขวนหูฟังเนี่ยน้องมีวางขายมาสักพักแล้วค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,490 บาท พิกัดใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนก็หวังว่าจะป้ายยาสำเร็จนะคะสำหรับใครที่กำลังหาหูฟังในงบ 7,000 อยู่ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย